สวัสดีครับนายกก๋วย ก๋วยบางคอแหลมครับ
อ่าไฟนี้ซ้อมมากี่วัน
ก็มาประมาณ สี่สี่อาทิตย์ห้าอาทิตย์ได้ครับ
ซ้อมก็อยู่ซ้อมอยู่ที่
อยู่ต่างจังหวัดครับ
ที่ไหนอ่ะ
อยู่ถนนทองยิมครับ
อืมแล้วมีใครเป็นผู้บังซ้อมบ้างอยู่นั่นตอนนี้
มีพี่ๆน้องๆในค่ายครับ
ก็พวกในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
สิบสี่ครับ
สูงเท่าไหร่
หกร้อยหกสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
สี่สี่สี่ห้าครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือ
วันนี้ต้องมาเจอกับใครเนี่ย ดวงมงคลเคยต่อยเขาไหม
ครับ ไม่ครับ
ครั้งแรกเลยเหรอ
ครับ
ศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ก็ศึกษาครับ
เขามวยสไตล์อะไรอ่ะ
ไม่เข้าครับ
วันนี้มาเจอเขานะ
ครับ
วางเกมวางแผนไงดี
เราไปดูบนเวทีครับ
อ่าล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ระยองครับ
วันนั้นเป็นไง
ชนะคะแนนครับ
อันนั้นช่างต่อยแล้วปล่อยต่อย
ช่างต่อยครับ
เวทเท่าไหร่
สามสิบเก้าครับ
สามสิบเก้าวันนี้ต่อยเวทที่
สี่ห้าครับ
สี่ห้าเลย
ปล่อยมา
อ๋อปล่อยขึ้นไปต่อย
ครับ
แล้วเมื่อกี้ชั่งน้ำหนักยัง
ช่างครับ
เป็นไงบ้าง
ขาดครับ
มาขาดเลยแล้วอย่างไฟนี้เราคุมมากี่กิโล
ก็ไม่ได้คุมไม่
ปล่อยเลยนะต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
ครับ ยี่สิบครั้งครับ
คนจังหวัด
ปราจีนครับ
เด็กปราจีนอ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากคนปราจีนฝาก เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
วันนี้พร้อมเอาใจนะนะ
ครับ
อ่ะขอให้โชคดีก่อนครับ